สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้เนาะครับเนาะกับเช้า วันอังคารวันอังคารที่สิบ ยี่สิบสอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมาพบมาพ้อกันอยู่อยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายพี่น้องเนาะ ตลาดแห่งนี้เพิ่นเปิดทุกวันอังคารกับวันพุธพี่น้องเอ่อสถานที่ตั้งก็อยู่ ถนนชัยภูมิตาโตน ครับ ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิ มาทางราชภัฏชัยภูมิพี่น้องเด้อสิบ ประมาณสิบสองสิบสามกิโลนี่แหละพี่น้องก่อนถึงราชภัฏพี่น้องมาฮอดอยู่นี่ก็จะฮอดเห็นราชภัฏอยู่ดอกครับผม ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดชุมชนครับตลาดชุมชนแล้วก็เพิ่นเอาวัวเอาควายไว้มาขายนะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆก็เอามาขายเดี๋ยวไปไปเบิ่งข้างในครับผมว่าเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะ ไปครับผม
ขายเพียงละติ
อืมพ่อกับพ่อของพ่อเชียนเอาพ่อเชียนสวัสดีครับผม พ่อเชียนได้มาสองตัวเนี่ย
ครับยังอยู่ตัวหนึงครับตัวหนึงขายตัวดำนี่ขายแล้ว
เออตัวนี้ขายไปแล้วเตี้ย
ครับขายเพราะ
ตัวนี้ขายลายบันไดเนี่ย
ขายเพราะเจ็ดพันครับ
อืมเป็นตัวไหนตัวผู้ตัวแม่
ตัวเมียตัวผู้หญิง
อืมเอาไปเก็บ
ลักษณะเขาก็เป็นหน้าเจียกขี้เท่าน้อยหนึงหางอมเทียนบ่แม่นหางขาวเบิดขาวอมดำเขาเอิ้นหางอมเทียนครับ
อืม อื ม เอาไปเลี้ยงเนาะไปเลี้ยง
เลี้ยงตีหูกะหูกระทบ
ไปเลี้ยงมีลูกมีเต้าได้คือกันเนาะพี่เนาะเนาะ
ครับยาวดีหูกระทบพอได้อยู่
อืม ขายไปแล้วเนาะ
ครับขายพอพอกันที่ขายต่ออยู่ละมั้ง
อืมขายต่อได้กำไรก็ขายหมดแล้วเนาะเป็นก็ซื้อขายกันในเป็นบ่ห้อยเอาตัวนี้นี่เนี่ยเนี่ย
แม่น เออตัวนี้มันมีตุ้มกับมีตำหนิแต่ละราคาเนื้อแหละครับนะผมก็ว่าไว้เก้าพันต่อรองกันได้
อืม อืมครับ
ต่อรองกันได้หลายเติบนี่ละ
มีตำหนิมีตุ่มเนาะ มันเศร้าแล้วตอนนี้เนาะ
ขายเนื้อแล้วตัวเนี้ย
เศร้าเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นเฮาไปเลี้ยงได้บ่เนี่ยฮะ
ได้ได้ครับได้
ได้เลี้ยงไปเลี้ยงเรื่อยๆมันก็ใหญ่ไปเรื่อยเนาะ
ไอเห็นแล้วตัวอย่างผู้ใดพอยังเพราะว่าพอยังเหลียกบ้านผู้ของใต้
อืม
เราซื้อน้ำผมไปแล้วมันไปเป็นน้ำเพลิน
อืม ครับ
ครับไปเป็นน้ำเพลินแล้วก็ที่นี่ก็ ก็อยากลองเบิ่งพวกเขียงกับตัวเราว่าจะมันจะบ่ติดบ่หยังออกลูกโคโลครับถ้าบักเคสามหนึ่งพร้อมลูกตัวผู้งามซ้ำบ่มีผลน้ำนมก็ดีคือเก่า
บ่มี บ่มีบ่บ่มีผลนะว่าติ ครับครับ อ๋อครับครับ
แต่มันเป็นอยู่แค่ผิวหนัง
เป็นอยู่ผิวหนังคันเราบ่คันรอดได้ก็
ครับผมก็นึกว่าของเราจะตายพุ่นแล้ว
คันเรารอดได้ก็รอดได้เนาะ
แต่เพิ่นซื้อไปแล้วมันไปเกิดโรคช่วงฤดูนั่นน่ะ
อืม
ขายสิรถอ่ะ เนี่ยนั่นน่ะ เอาต่อก็ไอ้ซื้อก็ซื้อ
เก้าพันเนาะพ่อเนาะ ตัวเนี้ย
ครับผ่านไว้
หาได้เก้าพันต่อได้อีกอยู่
ต่อรองครับ
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะ
ศูนย์แปดแปดสี่แปดสาม
ศูนย์แปดแปด สี่แปดสาม
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปดเนาะ
หน้าตาเชื่อมช่วยถ้าว่าเพื่อนบ่มีตำหนินี่ขายหัวเลี้ยงเนี่ยหมื่นพันหมื่นสองพันนี่ขายง่ายๆหัวนางตัวเนี่ย
นี่ ได้สบายแล้ววันนี้เนาะครับผมครับครับ
ร่างดีซ้ำ
ครับผมครับเอาขอบคุณครับผมเอามาเป็นยังนะครับมันถามก็ได้เนาะ
นะครับมีตำหนิซะ ครับผู้เงินหน่อยก็อยาก
ครับอยู่กับพ่อเหรียญพ่อเหรียญสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเหรียญได้งัวแดงมา
ได้หัวแดงมาสองตัว
เป็นเป็นแม่สาวที่พ่อ
แม่สาว
นี่เดี๋ยวใหญ่ๆเนี่ย
แม่น
อืม ครับยังพ่อ
ยังสาวยังน้องยังไม่ออกเลย
อืมมันจะได้สองปีหัวเฮ้ยเนี่ยปีกว่า
บ่ถึงบ่ได้ถึงปีกว่า
ปีกว่าๆเนาะ สูงหลายปานไหนพ่อ
สูงร้อยห้าได้อยู่ฮะ
เนาะ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเปิดตัวไหนพ่อตัวเนี้ย
เปิดไว้สองเงินสอง
สองหมื่นสองพันตัวขาวยาวๆหน่อยเด้
ครับ ตัวเขาเงาหัวทอง
มันมีทองเปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
เงินแปดพันห้าร้อย
เปิดไปพันห้าร้อยทองกี่เดือนแล้วพ่อ
ท้องเจ็ดเดือนกว่า
อืมตัวนี้เด้ทั้งเห็นหลังอยู่นี่เด้
ตัวนั้นลูกเคสสามหนึ่งมีใบเกิดพร้อม
อืมเท่าไหร่พ่อ
เงินแปดห้าร้อย
หมื่นแปดห้าร้อยเอาคุณพ่อบอกเบอร์เนี่ยเดี๋ยวมีเบอร์ข้างหน้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าพ่อเหรียญทรัพย์ใหญ่เนาะอ่าพ่อครับไปเบิ้ง ไปเบิ้งนางลูกสาว เค เอฟ
เคตัวนี้ลูกเคสคือกันแต่ว่าประเทศเขา
นี่เตี่ยลูกสาว เค เอฟ อ่ะ อืมงามพี่เด่นนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้งามมันจะได้เจ็ด
เจ็ดเดือนกว่าเขาก็ได้เจ็ดเดือนกว่า
โอ้งอเจ็ดเดือนก่อนตัวใหญ่อยู่เลยเนาะตัว งามงามงาม
แยก แยกเมียได้สองอาทิตย์แล้ว
อืม เนี่ยพี่น้องเราห้องไว้หมื่นแปดพันลูก เค เอฟ สามหนึ่งมีใบเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กับใบเอามานำอยู่คันซื้อก็ถามหากันได้ครับพี่น้องของพ่อเหรียญเด้อพี่น้องเนี่ย สีแดงดีแต่แม่ลูกสูงได้ร้อยเท่าไหร่เนี่ยพ่อร้อยสามสิบได้บ่เหรอ
สามเลยยี่หรอ
น้องร้อยสามบอกร้อยสามมีเนาะ แข้งขาดีบอกลบแข้งขาดีเล็บดี มือลึงกันมีดีครับเนี่ยพี่น้อง บ่มีตำหนิจักอย่าง น้องเหรียญเนาะ
บ่ดังบ่แปะบ่แซมบ่อย่างไรแหละ
แดงจึงครึ่งหมด
แดงจริงๆเลย
เขานี่เป็นยังไงเขาหัวโล้นแดงนั่นแหละเนี่ย
เขารถครับรถอะไรเขา
ธรรมชาติพร้อม
ครับธรรมชาติ
อืมครับครับเอาเหรียญครับขอได้ขายครับผม พ่อกับห้อยแหล่ห้อยแหล่สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้ห้อยแหล่มาสองคันในมือเนี่ย
ครับผม
อันนั้นก็แม่นเดียว
ครับ
โอ้เอาคันนี้ก่อนสีแดงนี่ก่อน
นี่แม่ แม่จำ
เอาห้อยแหล่
ครับ
อันนี้เป็นยังไงเนี่ยตัวแดงเนี่ย
อันนี้เปิดไว้หาพันหาครับเนี่ย
โอ้หมื่นห้าพันห้าเป็นแม่สาวเดียว
ครับผม แม่สาวครับ
อืมจะได้จะได้ตั้งแต่ปีเราตัวนี้เหรอ
ครับปีกว่าแล้วเหรอครับเนี่ย
ปีกว่าแล้วเนาะ
เรื่องนี้บ่โดนก็ที่ได้ เป็นสัตว์แล้วครับนี่ตกแรงเนี่ยเกี่ยวเขาแล้วปีใหม่ไปเนี่ย
อื ม อืมเอาเบิ้งแข้งขาดีเนาะ
ครับ ก้อยหางเพิ่นนั่นเลี้ยงลวดน้ำครับ มันนั่นถือเกี่ยวถือหยังซื้อแล้วครับ มันเลยหลุดหน่อยๆ
อืม มีอยู่มีอยู่
ครับ
เดี๋ยวก็ออกเพศดำ
ครับโบดครับ
สูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับประมาณนี้
สามสิบห้าบวกลบมี
ครับ
คุณเชียงดีเนาะห้อยแหล่เนาะ
ครับผม
อืม อยู่ลึงก็ดี
น้ำไต้ดีครับ
น้ำไตก็มีเอาไปเบิ้งอีกตัวนี้ตัวนี้แดงๆนี่คืองามคักแท้เนี่ย
ตอนนี้สาวหน่อย คนเชียงด้วยกันแล้วครับ
โอ้นี่ก็ ควายหางดีเนาะขาดี
ครับ
เอาเป็นลูกผสมดีเนี่ยห้อยห้อยแหล่
ครับเพิ่นว่าผสมบีฟมาสเตอร์แล้วครับไว้ล่ะ
อืม เนาะมีปัตเตอร์หรือลูกผสมออก
ครับ ครับสายพัฒนาครับ สายกำลังมาแรง
แมน
สายเนื้อ
อืม
ครับ
ปาดเราคืออันอันตันดีแท้นี่ไหมแขนเอาเจ้าโก้ดีแท้
ครับ อ้วนหญ้าครับเศร้านมเศร้าหยังแล้ว
อืม
บ่ห้องบ่โห่แล้วมันเป็นงวดนี่แล้วครับ
มันได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ดียังไม่ถึงปีหรอกครับ ประมาณสิบเดือนครับ
โอ้ทายท่าเดือนนี่เดี๋ยวแห้งดำคักได้เนี่ย
<laughs> ครับ
เออ
ตัวนี้ก็เปิดไว้ซ้ำกันแหล้วครับ
ห้าพันห้าพันห้าดิ
ครับผม
เอาอื่นห้าพันห้า
ยกคู่ก็ได้ครับ
อืมยกคู่กับรถอีกเนาะให้แหล่เนาะ
ครับร้อยเมตรร้อยกิโลส่งส่งได้ครับ
ส่งได้ อืมเอาให้แหล่บอกเบอร์นะบอกเบอร์นะ
ร้อยกิโลถอย ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองแปด
สี่สองแปด
สองศูนย์สามศูนย์ครับ
สองศูนย์สามศูนย์อันนี้ของให้แหล่อันนึงเนาะเอามาเบิ่งอีกอันนึงว่าแต่เนี่ยนี่อันนี้นี่อีกคันนึง
ครับ สายเนื้อครับ
ห้อยแหล่ลุงแล้วสองมาสองคันเลยบัดเนี่ยสายเนื้อเอาลูกแม่ลูกลูกสาว
ครับ ลูกปูครับ สายเนื้อครับ
นี่ผูกกันเดีย
ครับเอ้าใช้บุญกันกฐินครับงานบุญกับืทอกฐินลุกไปละ
อ ม เอาทางละสอง
เนื้อครับ
เอาตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ตัวผู้น้อยหน่อยนี่ก็แอนตันนี่หน่อยเนาะ โอ้หลังตรงตรงเป๊ะเลยว่ะ หลังกลมบิ๊กเลย
โอ้ว่าไม่อะไรว่าผมเสีย
อืมเพีย
รู้ละ
หนาตึบ
ครับ ตัวผู้ครับใช้บุญใช้งานครับ
โอ้เนี่ยสูงหลายเป็นตัวผู้เลยเนี่ย
ครับผม
ตัวไหนเปิดตัวไหนตัวผู้ยังไงเนี่ย
เปิดไว้ห้าพันครับสิบห้าพัน
หมื่นห้าพัน
ครับ
เออ
ตัวนี้หมื่นสี่พัน
อันนี้หมื่นสี่พัน
อีกตัวหน้าหมื่นเจ็ดพันครับ
สายเนื้อ ตัวเนี้ยเป็นเป็นง้อตั้งแต่แม่สาวเดีย
บอกครับว่าแม่จ้ามแล้วครับตั้งแต่
แม่จามแล้วก็หนาดีเนาะอ้วนดีเนาะหมื่นเจ็ดพันตัวเนี้ย
ครับ ครับไปใช้บุญใช้งาน
อืม ใส่บุญใส่งานได้เนาะเอาไปเลี้ยงไปคุณได้อีกเนาะ
ครับ
ตัวนี้หมื่นห้าพัน
ครับ
สายเนื้อตัวนี้หมื่นสี่พัน
แล้วก็อีกแม่นึงที่ผมครับผมที่ต้นไม้ผมครับมันเต็มรถ
เอาไปดูไปดูอีกแม่นึง ครับนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นงัวไหนเนี่ยให้แหละมีลูกดิ
มึงว่าแยกลูกมากันครับ
อืมท่านยังมีลูกดอกว่าดิเป็นลูกที่ไหนนี่ประมาณ
ลูกสองตัวสามตัวครับ
แยกไปอ่ะ อืม
คันมันผสมกับตัวซี่ซี่เหรอครับ
อืมโอ้แต่ก็สูงหลายดีเนาะ
ครับว่าคุณเชื่องดีกันครับ
โอ้ตัวใหญ่
ไปเลี้ยงเอาลูกกับเต้า
โอ้หางไฟหางดีเนาะให้แหละเนาะ
ครับเชื่องครับกินยาเก่ง
อืม
เพิ่นเป็นสัตว์แล้วเพิ่นบ่ได้ผสมครับเพิ่นว่าช่วงนี้ว่าถือหลายจ้างครับแพงหลายเพิ่นเลยบ่อยากผสม
อืมอัน เออเอาเอามาเอาให้แหละบอกเบอร์แน่มาตัวนี้ก็ตัวนั้นสองอันนะ
ครับ อันเบอร์เดียวกันแล้วครับ
เอาบอกไหม
ที่ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองแปด
สี่สองแปด
สองศูนย์สามศูนย์ครับ
สองศูนย์สามศูนย์เปิดใจตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบหกครับ
สองหมื่นหกพันเอาโอเคขายเนื้อเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาให้แหล่ครับขอได้ขายครับขอบคุณครับผมให้แหล่เราหมานเด้อเมื่อนี้ครับเราได้มาสามตัวสองคันครับอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
เราซื้อมาไว้หลาย เก็บไว้ให้พี่ให้น้องพี่น้องจะได้มาหาตัวหาเราแล้วครับเด้อ อืมยังทันมา พ่อกับพ่อขาให้ขาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ห้อยขาได้มาจากตัวมั้งเนี่ย
ได้มาสองตัวครับ
ผู้บ่าวครับผู้สาวเตี่ย
เบาผู้สาว
อันนี้ผู้สาวก็ใหญ่
ครับ
ผู้สาวน้อยแต่หักตัวใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้เปิดตัวไหนเนี่ยอ๋อ
เปิดไว้สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยโอ้หูกระทบงามตัวนี้เนาะ
ครับหมูทบ
งามสูงดีตัวนี้สูงก็ร้อยสามสิบได้แล้วเนาะ
สิบนะครับ
สามสิบห้าบวกเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับของห้อยขา
ครับ
สิบสี่ห้าร้อยตัวผู้เนี่ยเด้อ
ครับตัวผู้ห้องไว้หกพันห้าครับ
ห้องไว้หกพันห้า
ครับต่อรองอ๋ออยากได้
ตัวลองเอาครับผม นี่เนาะแดงๆนี่เนาะหกพันห้าเนาะนี่เนาะ
หูโพดครับนะครับแดงๆ หูโพดน่ะ
อืม
ว่าจะได้เห็นหอมหญ้าแล่นน้ำ
อืม เสานมแล้ว
เขาเสาว่าเสากับบ่ทันได้เสาดีหรอกครับ
อืมอ๋อออกแม่มากับเสาเดิมตัวอืม
ครับออกแม่มากับเสาซะละ
อืม
จะออกให้แม่มันอ้วนแม่มันกินนมแม่หลาย
ครับเอาบอกเบอร์นะ
ครับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าหก
สองห้าหก
เจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
เจ็ดศูนย์หกเก้าให้ค้าเนาะ
คอยคาหนองบัวแดงครับ
เอาครับผม นี่ครับตัวนี้เราห้องไว้หกพันหกพันตั้งแต่กัน
หกพันห้าครับ
หกพันห้าเนาะตัวได้อีกเนาะ
ครับต่อได้อยู่ครับนี่
สายเลี้ยงสายขุนสายเงินหมื่น อันนี้ก็ตัวได้อยู่นี่น้อยนึงนี่เนาะสิบสี่ห้าร้อยครับ
ครับต่อได้อยู่ครับ บ่ไกลก็ดีได้ไปส่ง
อืมบอกไกลๆไปส่ง
ครับ
ลงบ่มีเหลือว่าให้
มีสเปรย์ฉีด
เอาพ่อของห้อยแหล่ครับ ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวละเท่าไหร่เนี่ยลูกสาวเนี่ย
สาวนี่เจ็ดปัญหาครับ
เจ็ดพันห้า
ครับ
อืม
มันเจ็ดพันน่ะมันขายจนหน่อย
ตัวตัวดำนี่
บักดำห้าพันครับ
ตัวผู้อ่ะ
ครับ
โอ้เป็นเป็นชาวเล่เป็นยังไงห้อย
ชาโลลี่ครับแม่มันชาโลลี่
อืม
ไม่แรกน่ะ
เว้ยบ้านของสมุน
พันโตให้มันน่ะ
เขาก็เล่นหัวเล่นทับ ใส่คอกไว้ซื้อ เออมันมาเสริมเอาเนี่ย นี่ เออเฮ้ย
แสนกองเลยเขาเจียวสามแสนไปต่อได้แสนหก
โอ้ขาย สามหมื่นสี่หมื่นเขาก็ซื้อเลยจังซี่
แสน
นี่ใบ
เขาเจียวสองแสน
เอาห้อยบอกเบอร์เนี่ยนะห้อย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
แปดเก้าศูนย์แปดครับ
แปดเก้าศูนย์แปดนะห้อย
ครับ
ห้อยยังก็
ห้อยหัวโตครับ
ห้อยหัวโตเนาะเอาโอเคขอบคุณครับห้อยหัวโตครับ
ครับ สิบสามตาไป นั่นนะ เนี่ย
ครับพี่น้องวันนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัด
ฮะ
บรรณฝ่ายไว้สมีได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ